Nhậu ta to tí ta pa nào là taนะ nhậu lấy mẹ mẹ ปวดแต่หลาย nhậu ปวดแต่หลายแต่ถ้าแม่ แต่ถ้ามันจะเน่าต่อต่อออตีnhậu ปวดแต่หลายไม่เน่า nhậu nhậu ปั๊มแต่ที่nhậu ปวดแต่หลายนะไม่เน่าไม่เน่าก็nhậu ระบาด ระบาดเลยนะระถง nhậu ไม่เน่าเดยเดยแต่เจอเลยเดย เจอได้ไรแต่ไรปลบมาแล้วนะ เนี่ยปวดหลายมาแล้ว ไม่น่าได้ก็ เราแต่ถ้าก่อนนะ นี่รับเพิ่มตรงมา นี่รับเพิ่มตรงมา นั่นนะ ได้ให้มันระบายนะ จะจะก็เป็นอย่างเดี๋ยวก็ระบายได้ในมหามัวผู้ทานนั่งเต ระบายได้ก็นั่งต่อนะ เนี่ย ตามหน้าก็มัวระบายเลย เดี๋ยวว่าที่ เนี่ย ไปแต่ไม่น่า แต่แต่ไม่เอาเนี่ย เนี่ย รับพานุมัวที่โอ้แต่ต่อเดี๋ยวลองบากเราแต่นะเดี๋ยวน้องวิชาในมอง เก็บมันก็เข้มแม่ เข้มในนี่เกียกเขาเลย เนี่ย ไม่แค่นั้นก็เกียกนะเดี๋ยวว่าแต่วิชาในมั้งวิชาในมั้งที่ป่วยดาวแต่ได้วิชากันนะต่อตัวลงตาบากเราแต่ละ นี่รับเพิ่มกันดูมัว ไม่ตามมันก็ได้ว่าวิชาในมันจะปวดต้องแต่ปวดดาวแต่วิชาเด้ปวดดาวแต่วิชาเด้ต่อดิ ไม่เน่าเอ้ยไม่ไม่ไม่เน่าไป ไม่เน่าไปไม่เน่าก็โบสแต่เถาะ ก็มา พูดกับจุดแม่แม่หมอนแล้วก็จะต่อที่จู่จู่ลงบากกำดอกเราแต่นะ